ได้อยู่แล้ว ไปหน้า สนุกแน่ รับรองได้ ฟังให้ดีพ่อหัวทองแดง เราไม่มีเวลาเล่นยี่สิบคำถามนะ ตอนนี้มีกติกาข้อเดียว ไปกับเรา หรือกลับไปเอง ดิ้นพล่านเลย มันจะหลุดไปแล้วนะ ไม่มีความหมายอะไรหรอก ไม่ โดยทางเทคนิคแล้วนะไม่เคย แมงดาดิจิตอลออกหากินแล้ว อย่าพยายามงอช้อนนั่น มันเป็นไปไม่ได้ แต่จงพยายามตระหนักถึงความเป็นจริงแทนดีกว่า และคุณจะเห็นว่าไม่ใช่ช้อนหรอกที่งอ แต่เป็นตัวคุณต่างหาก โอ้พระเจ้า ไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้
ฮาเลลูยา นายคือผู้ไถ่บาป เป็นพระเยซูส่วนตัวฉันรู้นะไม่บอกใครหรอก นายมันไม่มีตัวตน เป็นอะไรไปอะหน้าซีดอย่างกับถูกผีหลอกอย่างนั้นเป็นประจำเลย เขาเรียกว่ายาอี เสพแล้วตัวเบาหวิว นี่ ฉันว่านายต้องถอดปลั๊กตัวเองบ้างนะเพื่อนนะ ไปพักผ่อนซะบ้างสิ ว่าไงดูจัว พาเขาไปหนุกด้วยไหม โทมัสแอนเดอร์สันใช่ไหมมอร์เฟียสสู้กับนีโอแล้ว ถ้าเขาทำได้ล่ะฉันรู้นะ แต่ถ้าเขาทำได้ล่ะ ว้าว แล้วแล้วแล้วเอาไงต่อดีอะถ้าคุณหลับตา คุณจะรู้สึกเหมือนกินเต้าส่วนนะ รู้ไหมผมคิดถึงอะไรอืมข้าวต้มเละๆคุณเคยกินไหมนั่นแหละประเด็นละ ตรงเพงเลย มันทำให้คุณงงว่าทำไมสมองกลรู้ว่าข้าวต้มรสชาติเป็นยังไงมันอาจคิดผิด บางทีผมคิดว่าข้าวต้มเละๆรสชาติจริงๆแล้วอาจเหมือนข้าวโอ๊ตหรือว่าปลาทูน่า ซึ่งทำให้เราสงสัยอีกหลายเรื่องเช่นคุณคิดถึงไก่ มันอาจคิดไม่ตกว่าจะทำให้รสชาติไก่เป็นยังไงเลยทำให้รสเหมือนทุกอย่าง และบางทีพวกมันก็ผมจัดการให้คุณเจ้าจ้าเธอได้เลยนะ อย่าไปสนใจพวกปากว่าตาขยิบเลย การฝืนความรู้สึกเราไว้ คือการปฏิเสธสิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์
สวัสดีนีโอ มาตรงเวลาพอดี เชิญตามสบายนะมอร์เฟียส นีโอ ตามฉันมา นี่คือผู้เป็นไปได้คนอื่น รอตรงนี้ก่อนนะ
ถ้าคุณเลือกจะอยู่ที่โต๊ะก็จงทำงานตรงเวลาแต่แต่นี้ไป หรือจะเลือกไปเดินเตะฝุ่นข้างนอกก็ได้นะ ผมพูดชัดเจนหรือยัง คุณคงจะเห็นแล้วนะว่าพวกเราเฝ้าดูคุณมาพักใหญ่แล้วคุณแอนเดอร์สัน ราวกับคุณใช้ชีวิตสองชีวิต ชีวิตหนึ่งคุณคือโทมัส เอ แอนเดอร์สัน ผู้ทำหน้าที่เขียนโปรแกรมให้บริษัทซอฟต์แวร์ชื่อดัง คุณมีบัตรประกันสังคม คุณเสียภาษี และคุณช่วยเจ้าของบ้านคุณเอาขยะไปทิ้งด้วย อีกชีวิตหนึ่งคุณอยู่ในคอมพิวเตอร์ เป็นนักล้วงข้อมูลที่ชื่อว่านีโอ และมีความผิดในอาชญากรรมคอมพิวเตอร์ ทุกข้อหาที่มีในกฎหมายของเรา ชีวิตหนึ่งนั้น มีอนาคต อีกชีวิตไร้อนาคต ผมจะพูดกับคุณอย่างตรงไปตรงมากันแล้วกันนะ คุณแอนเดอร์สัน คุณมาที่นี่เพราะเราอยากจะให้คุณช่วย เรารู้ว่าคุณได้รับการติดต่อจากบุคคลผู้หนึ่ง คนคนนั้นเรียกตัวเองว่ามอร์เฟียส บอกหน่อยคุณแอนเดอร์สัน โทรศัพท์จะมีประโยชน์อะไรกับคุณ ถ้าเกิดคุณพูดไม่ได้ ไงหลับสบายไหม คืนนี้หลับแน่ รับประกันได้ ผมชื่อแทงโอเปอเรเตอร์ของคุณ ปลั๊กเหรอ ไม่ เพราะพี่โดเซอร์ เราเป็นมนุษย์เดินดินแบบเก่าแก่ ทั้งสองคนเลย เราเกิดจากอิสระที่นี่และในโลกจริงๆ เด็กไซออนแท้ๆ ถ้าสงครามยุติ ไซออนก็คือที่ที่เราอยู่ เมืองสุดท้ายของมนุษย์ เมืองเดียวที่เราเหลืออยู่ อยู่ใต้พื้นดิน ใกล้ๆแกนโลกที่ยังอบอุ่นอยู่ ถ้าหากว่าอายุยืนคุณอาจจะได้เห็นมัน <laughs> ให้ตายสิ บอกตามตรงนะ ผมตื่นเต้นที่จะได้เห็นฝีมือของคุณ ถ้ามอร์เฟียสคิดถูก เราไม่ควรจะคุยเรื่องนี้ แต่ว่า ถ้าคุณเป็น มันคงเร้าใจน่าดูเลย มีเรื่องต้องทำอีก ต้องลงมือกันแล้ว เอาละ ไม่รู้สิเขาหายไปอ่ะ โอ้แย่แล้ว เจอแล้ว กำลังหนี ผมต่อสายไปที่วอลแบชกับเล็กเนี่ย
ฉันรู้คุณคือนีโอ รอสักครู่ค่ะ ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดไว้ใช่ไหมล่ะ โอ้ เกือบจะเสร็จแล้ว กลิ่นหอมใช่ไหม ฉันอยากเชิญให้คุณนั่ง แต่คุณก็จะปฏิเสธอยู่ดีนั่นแหละ ไม่ต้องห่วงเรื่องแจกันหรอกนะ แจกันนั่นไง
อ๋อขอโทษทีครับ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ต้องเป็นห่วง
เออ
เดี๋ยวฉันจะให้พวกเด็กๆซ่อมให้ โอ้นีโอ สิ่งที่จะทำให้คุณกังวลในภายหลังก็คือ คุณยังจะทำแตกอีกไหมถ้าฉันไม่ได้พูดเตือน รู้ความหมายมันไหม ภาษาละติน แปลว่ารู้จักตนเอง ฉันจะบอกความลับให้คุณรู้นะ มันจำเป็นนีโอ เพื่อปกป้องเรา จากคุณ ขอร้องนีโอ คุณต้องไว้ใจฉัน เพราะคุณไปที่นั่นมาแล้วนีโอ คุณรู้จักถนนเส้นนี้ รู้ว่ามันไปจบลงตรงไหน ฉันรู้มันไม่ใช่ที่ที่คุณอยากไป เอพ็อกไฟ นอนลงถลกเสื้อขึ้น ที่นี่แหละ ฉันขอแนะนำคุณอย่างหนึ่งนะ พูดกันตรงๆ เขารู้เกินกว่าที่คุณคาดไว้ ยานพิฆาตออกแบบมาเพื่อสิ่งเดียว ปรากฏการณ์แม่เหล็ก ปิดระบบไฟฟ้าทุกอย่างในรัศมีครอบคลุม เป็นอาวุธเดียวที่เราใช้ต่อต้านมัน ระบบระบายน้ำเสียเก่าของมัน เมื่อก่อนแถวนี้มีเมืองเรียงรายนับร้อยไมล์ ตอนนี้เหลือแค่ท่อระบายน้ำพวกนี้เท่านั้น ไปลงนรกซะไซเฟอร์ หลบสิ คุณทำได้ไง
ทำอะไร
เคลื่อนไหวเหมือนพวกมัน ฉันไม่เคยเห็นใครไวเท่านั้นมาก่อนเลย
มอร์เฟียสหลบหนีตำรวจที่สนามบิน ฮัลโหลนีโอ รู้ไหมผมเป็นใคร ในที่สุด ยินดีต้อนรับ คุณคงเดาออกสินะ ผมคือมอร์เฟียส ที่จริงมันไม่ไกลจากความเป็นจริงเลย คุณเชื่อชะตากรรมไหมนีโอ ผมเข้าใจว่าคุณหมายถึงอะไร จะบอกให้ว่าคุณมานี่ทำไม คุณมาเพราะคุณรู้บางอย่าง และคุณอธิบายไม่ได้ แต่คุณรู้สึกได้ คุณรู้สึกทั้งชีวิตคุณว่า มีความไม่ถูกต้องในโลก คุณไม่รู้ว่าอะไร แต่มันมีอยู่ มันมีเสี้ยนตำใจอยู่ ทำให้คุณคลั่ง ความรู้สึกนี้นำคุณมาหาผม คุณอยากรู้ไหมว่า มันคืออะไร เมทริกซ์อยู่ในทุกที่ อยู่รอบๆตัวเรา ตอนนี้มันก็อยู่ในห้องนี้ด้วย คุณเห็นมันเมื่อมองไปที่หน้าต่าง หรือเมื่อเปิดดูโทรทัศน์ สัมผัสมันได้ ตอนออกไปทำงาน ตอนไปที่โบสถ์ ตอนคุณเสียภาษี นี่คือโอกาสสุดท้ายแล้ว หลังจากนี้ไม่มีทางหวนกลับ ถ้าเลือกกินเม็ดสีฟ้า เรื่องก็จบ คุณจะตื่นมาและเชื่อในสิ่งที่คุณอยากเชื่อ ถ้าเลือกเม็ดแดง คุณจะอยู่แดนมหัศจรรย์ และผมจะให้ดูว่าโพรงกระต่ายมันลึกแค่ไหน จำไว้ว่า ที่ผมเสนอคือความจริงที่ไม่เกินเลย
นี่ผมทำตามหน้าที่แล้วถ้าขืนคุณมาทำเป็นออกคำสั่งบ้าๆบอๆอีกผมจะเอามันยัดก้นคุณซะเลย เฮ้ย คุณดีโอ เมื่อ มาเงียบๆตกตกใจหมดเลย ขอโทษที ไม่เป็นไร นี่มันเมทริกซ์เหรอ ใช่ ถ้าจะดูมันต้องใช้รหัสนี่เหรอ ก็มันจำเป็นเนี่ย เครื่องแปลภาพลักษณ์ทำงานให้โปรแกรมการสร้าง แต่มันมีข้อมูลมากเกินกว่าจะถอดรหัสเมทริกซ์ พอคุ้นกับมันก็ไม่เห็นเป็นรหัสแล้วล่ะ ฉันเห็นก็แต่พวกผมบลอนด์ผมดำผมแดง นี่ อยากจะดื่มสักแก้วไปละ เอาสิ ฉันรู้ คอมพิวเตอร์ฉันมันเอ่อเคยรู้สึกแบบนี้บ้างไหมมันเหมือนกับไม่แน่ใจว่านายตื่นแล้วหรือยัง เหมือนกับยังฝันอยู่
อืม
เอออย่านะพรุ่งนี้ฉันต้องทำงานได้ ไปสิ ฉันไปด้วย ครับคุณไรฮาร์ดชัดเจนดี ฮัลโหล มอร์เฟียส ครับ ฟังดูก็เข้าทีดีเหมือนกันนะแต่ผมมีทางออก เอาเป็นว่า ผมยกนิ้วให้คุณก็แล้วกัน
อืม
คุณให้ผมใช้โทรศัพท์ได้ใช่ไหมอย่ามาใช้วิธีของตำรวจลับขู่ผมเลยนะ ผมรู้สิทธิ์ของผมดี ผมขอใช้โทรศัพท์ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย